สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นะครับ เกมแนวกาชาจัดทีมกันดั้มนะครับ ที่กำลังจะเปิดให้บริการในเซิร์ฟ global เร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ store ไทยก็มีให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาลองในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เป็นด่านฟาร์มนะครับผมก็จะเป็นด่านฟาร์มที่ไว้สำหรับสู้กับบอสนะครับ สำหรับการเล่นโหมดนี้นะครับทุกคนจะต้องลงเพื่อหาโมดูลนะครับ ชิ้นส่วนเพื่อมาเสริมพลังให้กับ mobile suit หรือว่าหุ่นของเรานั่นเองนะครับ โดยการลงเล่นในด่านฟาร์มบอสเนี่ย มันก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 หมวดด้วยกันนะครับ ในเรื่องของหมวดนะครับ มันจะมี quest ที่ 1 กับ quest ที่ 2 นะครับ quest ที่ 1 ก็จะมีหุ่นอยู่ 5 สีด้วยกันนะครับ การที่เราลงไปฟาร์มของสีใดนะ เราก็จะได้โมดูลของหุ่นสีนั้นนะครับ ก็ในเกมนี้จะมี 5 สีด้วยกันนะ ก็คือสีแดง สีเขียวนะครับ สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีม่วงนะครับ สำหรับโหมดการลงแบบนี้นะครับ ถ้าเราเปิดห้องเรียกบอสออกมาเองนะครับ ตรงนี้เราต้องใช้ค่า Battle Point 5 นะครับ Battle Point เนี่ยเริ่มมาเราจะมีอยู่ที่ 100 นะครับ โดยที่ถ้าเราใช้ไปแล้วเนี่ยพอเวลาลดลงไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเติมกลับขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ quest ที่ 1 นะ มาดูในส่วนของ quest ที่ 2 กันบ้างนะครับ quest ที่ 2 นี่นะครับ ก็จะเป็น mobile suit อีก 5 สีเหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าระดับของหุ่นที่ต้องสู้นะครับ จะโหดขึ้นแบบเยอะเลยนะ อย่าง quest 1เนี่ย ศัตรูจะพลังประมาณ 450,000 นะครับ แต่ถ้าเป็น quest ที่ 2 เนี่ย ศัตรูจะพลัง 1 ล้านกว่าๆนะครับ เก่งกว่ากันประมาณ 3 เท่าเลยแหละนะครับ แต่ถ้าพูดแค่พลังเนี่ยนะมันต่างกันแค่นี้แต่ว่าพอเวลาไปสู้จริงๆเนี่ยแบบที่ 2 นี่แบบโหดมากนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าในโหมดนี้นะครับ มันสามารถเรียกเพื่อนมาช่วยเล่นด้วยกันได้นะครับ ก็มันจะมีโหมดแจมเพื่อนหรือว่าเรียกเพื่อนมาลง หรือว่าเราไปแจมคนอื่นได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ ID เพื่อนเราได้ เอามาเล่นตรงนี้ได้นะครับ การที่เราลงแจมเพื่อนเนี่ยหรือว่าไปช่วยคนอื่นสู้เราก็จะได้1เราจะใช้ 1 BP เท่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าของที่เราได้นะครับ มันจะต้องวัดจากอันดับนะครับ มันจะมีเรื่องอันดับมาเกี่ยวด้วยนะครับ พอเวลาไปลงกับคนอื่นเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะมีบอกนะว่าเวลาของ quest บอสตัวนี้เหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีผู้เล่นไปแล้วกี่คนนะครับ อันนี้มีคนเล่นไปแล้ว 3 คนนะครับ มันก็สามารถเช็คดูได้นะว่า มีของที่ 1 จะได้อะไรนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ถ้าเป็นอันดับ 3 เนี่ยโอกาสได้ของมันก็จะห่วยลงนะครับ ยิ่งถ้าอันดับต่ำลงไปอีกเนี่ย ยิ่งได้น้อยนะครับ แต่อันนี้ก็คือแบบช่วยในช่วงต้นได้ดีนะเพราะว่าพอเวลามีเพื่อน พลังเรายังน้อยเนี่ยแล้วก็เอาเพื่อนมาช่วยกันเล่นมาช่วยกันถล่มบอสได้นะครับโอเคเดี๋ยวตรงนี้เราไปลองลงให้ดูละกันนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดู สำหรับ quest ที่1นะครับถ้าเราเลเวลสักประมาณ90นะครับพลังสักล้านกว่าๆนะเราก็จะสามารถชนะได้ในรอบเดียวนะครับ ไม่งั้นเราต้องมาสู้ซ้ำเพื่อให้มันจบนะครับ ตรงนี้สามารถใช้ Halo Pass ได้นะ มันจะทำให้เรา skip ได้นะครับเพราะว่าด่านเนี้ยฟาร์มนานนานบอกเลยว่านานมากนะครับ โอเคอย่างแรกนะครับลืมบอกไปว่าก่อนที่เราจะลงนะครับเราต้องดูก่อนนะว่า บอสมันเป็นสีอะไรนะครับ มันก็จะมีอย่างที่ผมบอกไปนะมี5สีนะครับ อยู่ที่ว่าเราอยากได้โมดูลสีไหนถ้าเราอยากได้สีน้ำเงินนะครับก็ต้องไปสู้ตัวสีน้ำเงินก็ต้องเอาทีมสีเขียวไปสู้อะไรแบบนี้นะครับถ้าเราอยากได้โมดูลสีแดงเนี่ย เราก็เอาหุ่นทีมน้ำเงินไปสู้นะครับ แล้วเราก็จะได้โมดูลสีแดงมาใส่หุ่นสีแดงของเรานะครับแล้วค่อยไปล่าแบบวนไปอะไรแบบนี้นะ มันจะมีแพ้ทางชนะทางกันอยู่แล้วในระบบเกมนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราสู้กับซาคุสีแดงนะครับเราก็จะจัดทีมสีน้ำเงินลงไปนะ ตรงนี้นะครับ เริ่มมาเนี่ยมันจะใช้ค่า Battle Point 5 แต่ว่าเราสามารถบูตได้นะคือคูณ3ไปเลยนะครับเสีย Battle Point เป็น15นะครับ15คะแนน15พลังงาน เราก็จะได้ของดีขึ้นนะครับจบเร็วขึ้นนั่นแหละนะครับ วิธีการลงไปสู้ก็จัดทีมลงไปนะครับ เนี่ยถ้าเราลงสีน้ำเงินนะครับอย่างตรงนี้มันจะมีข้อมูลบอสบอกว่าสีแดงแล้วก็ drop อะไรบ้างนะครับของเนี่ยมันก็จะมี part นะครับที่เป็น SR ขอบสีเหลืองนะครับเป็น SR ถ้าขอบสีเงินเป็นระดับ R นะครับแล้วก็ขอบสีแดง ระดับ N นะครับตรงนี้นะแล้วก็จะมีตั๋วด้วยนะครับตั๋วนี้ก็คือเอาไปลง quest ที่2นะครับลืมบอกไปว่า quest ที่2ต้องใช้ตั๋วด้วยนะ โอเคตรงนี้เราก็จัด mobile suit ลงไปนะครับแล้วก็จัดคนขับให้เข้ากับทีมนะเพื่อให้ได้ buff ครบๆนะครับ ทีนี้เราก็จัดทีมลงสู้เลยนะครับหุ่นแถวหน้าก็วางไว้แถวหน้านะแทงชน S บอสไว้นะครับเพราะว่าจะได้ป้องกันให้แถวหลังนะครับไอ้พวกนี้แถวกลางแล้วก็ตัวแถวหลังนะแล้วก็ เลือกดูนะครับว่าเราเปิดหรือว่าปิดไอ้นี่หรือยังนะครับไอ้ที่มันเป็นเรื่อง skill นะครับเพราะว่าในนี้เดี๋ยวมันจะยิง skill กันแบบ กระหน่ำเลยเพราะว่าบอสมันอยู่ค่อนข้างนานนะครับ
これ以上の抵抗はやめろ。
คือมันถึกอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูช็อตหนึ่ง นะครับ หาตัวที่มันยิงนี่ไงซาคุศัตรูนะ สีแดงก็คือลุมยิงนั่นแหละนะครับ
よし、タイミングバッチリだ。
High Mega Launcher ของจูโด และ Full Armor Double Zeta ของเขา นี่มันก็จะยิงสู้บอสไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างนานดูเห็นเกจเลือดบอสไหม คืออย่างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ถ้า เราขี้เกียจจะนั่งดู ulti นะครับ เราก็กดปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้ปิดไปให้หมดนะครับ ไม่ต้องฟังเสียงบ่นอะไรมาก <laughs> แล้วก็เร่ง speed ไปก็ได้นะ แต่ยังไงก็ต้องดูจนกว่ามันจะจบหมดเวลาของมันนะครับ ซึ่งบอสเนี่ย อย่างด่านเนี้ยซาคุสีแดงตัวนี้เลือดรู้สึกจะ13 ล้านนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณนั้น คือยิงกันนานนะครับ นานเลยแหละ ซึ่งโหมดนี้มันจะเป็นโหมดที่เราจะต้องฟาร์มกันอยู่เป็นประจำนะสำหรับคนที่ไม่ได้เติมพวก Battle Pass เพื่อสคริปต์นะครับ ถือได้ว่าเป็นโหมดสูบชีวิตสูบพลังงานชีวิตมาก <laughs> โดยเฉพาะเวลาไปไล่แจมคนอื่นนะ คือแบบอยากได้ของเยอะๆ หรือว่าอะไรแบบนี้อยากเล่นสนุกๆนะเล่นได้ทั้งวันเนี่ยนะครับ เพราะพลังงานมันก็แป๊บๆมันก็ขึ้นมาเต็มนะ ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะครึ่งหลอดแล้ว ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเวลามันหมดก่อนเนี่ย แล้วเราเก็บบอสไม่ได้ในรอบเดียวเนี่ย เราสามารถมาเล่นซ้ำได้นะครับ หรือว่าปล่อยทิ้งไว้ให้ผู้เล่นคนอื่นมาช่วยก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ ก็คือบอสต้นๆเนี่ย เขาจะไม่มาล่ากันแล้ว เขาจะล่าบอส quest 2กันนะครับ สำหรับคนเล่นใหม่ก็คงต้องแบกตัวเองไป พึ่งพาพลังตัวเองล้วนๆอาจจะมีคนเล่นใหม่บ้าง ปนๆมาบ้างแต่ก็น้อยนะครับ ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงรอ เก็บให้หมดไปเลยดีกว่านะครับ อยากไปดูหุ่นสายธงเล่นบ้าง มันเป็นหุ่นสายยังไง ตัวนี้ผมได้มาค่อนข้างน้อยนะที่เป็นสายธงเนี่ย โอ้มีฮิวด้วย เอาล่วงไปแล้วหนึ่งนะครับ กันดั้ม5ดาวของเรา ตัวแจกฟรี แตกก่อนเพื่อนเลย สาย assault แล้ว damage ไม่ได้เยอะเลย damage นี่มาจาก นูกันดั้มนะครับ statue ทั้งนั้นเลยเนี่ย ตัว RX 93 เลยตัวเนี้ย
スキルが発動可能です。
ตรงนี้ใกล้จะจบแล้วจะหมดเวลาก่อนหรือว่าเลือดบอสจะหมดก่อน
EX スキルの発動を確認。
อีกนิดนึงโหกันดั้มไม่น่าตายเลยนะพูดถึงอะ
EX スキルの発動を確認。EX スキルの発動を確認。
ถ้าไม่ตายนี่น่าจะ damage จบเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
EX スキルの発動可能です。
อ่ะตรงนี้บอสตายก่อนนะครับ โชคดีที่ยังไม่หมดเวลาไม่งั้นต้องมาฟาร์มซ้ำนะครับ
ここで手間取ってはいられない。
พอเราสู้จบนะครับเราก็จะได้รับตัวโมดูลนะครับ
大活躍でしたね。
ชนะแล้วนะครับถ้าเราที่1 เนี่ย
きっといい報酬がもらえると思います。
ตรงนี้ก็จะเป็น damage ของบอสทั้งเลือดบอสนะครับคือ damage ที่เราทำได้นะครับจริงๆแล้วมันจะต้องมีแบบแข่งอันดับนะแต่ว่าอันนี้เราเล่นคนเดียวไปเลยนะครับก็13ล้าน แล้วก็จะได้เงิน600นะครับ EXP 600
こちらが今回の報酬になります。
ตรงนี้ก็จะเป็นโมดูลที่เราได้มานะครับไอ้สีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นส่วนชิ้นส่วนน่าจะเป็นส่วนอกป่ะ เดานะมันก็ไม่เหมือนไก่เลยด้วยวะ <laughs> ดูยากรู้แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะช่วยเสริมค่า HP ของ Mobile Suit นะครับเพิ่มขึ้นอย่างอันเนี้ยเพิ่ม 16% นะครับแล้วก็ไอ้ที่มันมีแบบเป็นแสงไฟสีเหลืองๆขึ้นมาหลัง part เนี่ยมันคือเหมือนกับว่า part เนี้ยมี skill ติดมาด้วยนะครับซึ่ง part ที่ดีจะต้องมี skill 2 เม็ดนะครับถึงจะถือว่าเจ๋งนะอย่างอันนี้เป็นชิ้นส่วนที่จะช่วยเพิ่มค่าหลบหลีกนะครับน่าจะเป็นพวกไอตัวไอพ่นแน่เลย เดาว่าไอพ่นนะ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เหมือนเป็นแบบตัวปล่อย beam หรือเปล่าอ๋อเป็นตัวแบบเล็งเป้าอะ เล็งเป้าปืนเพราะว่าอันนี้ช่วยเพิ่มค่าความแม่นยำนะครับ มันจะมีอยู่5อย่างนะถ้าจำไม่ผิดทั้งหมดนะครับ รู้สึกว่ารอบนี้จะ เน่าหมดเลย <laughs> อันนี้มี skill อะไรเนี่ย เป็นตัวไอพ่นเพิ่มหลบหลีกแล้วก็มี skill ที่จะเพิ่มความแม่นยำ นะ ก็มันไม่ค่อยเข้ากันถ้าหลบหลีกก็หลบหลีกไปเลยเนอะ อะไรแบบนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับ จริงๆแล้วผมอยากได้สายที่เพิ่มไอตัว โมดูลเพิ่ม damage มากกว่าด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูพวกโมดูลคร่าวๆนะครับ ว่าหน้าตาโมดูลมันจะเป็นยังไงนะก็เข้ามาที่โหมดนี้ได้นะครับเข้ามาที่ dock รู้สึกวันนี้ผมจะฟิลเตอร์ไว้ แก้ฟิลเตอร์ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาโมดูลนะครับ โมดูลเห็นดูจากสีแตกต่างกันยังไงก็คือ ดูที่พื้นหลังนะครับอย่างอันเนี้ย พื้นหลังสีน้ำเงินก็คือโมดูลของหุ่นสีน้ำเงินพื้นหลังสีแดงก็คือโมดูลของสีแดงนะครับถ้าพื้นหลังสีเขียวก็คือโมดูลหุ่นสีเขียวนะครับ เมื่อกี้เราให้ดูไปแล้วชิ้นนี้ดูแล้วชิ้นอกนะแล้วก็ไอ้แผงเหลืองๆนี่นะครับ แผงเหลืองๆนี่คือ เพิ่ม damage อะไรวะ ไม่แน่ใจว่า damage กระสุนหรือว่า damage beam นะเดี๋ยว ต้องลองกดดู เพราะกดแบบนี้มันกลายเป็นกดดูยากกว่าเดิมอันนี้ละกันตัวนี้จะเป็น beam นะครับถ้าเป็นไอตัวแผงวงจรที่เป็นรูปสีแบบเทาๆเนี่ยหรือว่าสีน้ำเงินไม่รู้อะเนี่ยอันนี้จะเป็น beam นะครับเสริม beam แล้วก็ไอ้สีเหลืองเนี่ยน่าจะเสริมกระสุนที่เป็นแบบพวกกระสุนจริงหรือว่า missile หรือเปล่า นะไม่แน่ใจนะครับแต่อย่างอันเนี้ยมันเป็นเสริมถ้าเป็นแปลถูกนะถ้าแปลถูกนะมันจะเสริมกระสุนจริงแล้วดันมี skill เพิ่ม beam <laughs> มันก็จะเหมือนขัดขัดกันนะอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้า บางชิ้นที่มัน เป็นเสริม beam แล้วก็ beam อย่างเงี้ยแล้วเสริมเป็น critical ก็โอเคนะครับอะไรแบบนั้นเนาะเท่าที่เห็นนี่ก็จะมีอยู่5ชิ้นนะครับมี ตัวอกเพิ่มเลือดนะตัวนี้เพิ่มกระสุนจริงกระสุน beam ตัวเพิ่มแม่นยำนะครับแล้วก็เพิ่มหลบหลีกนะครับที่เหลือก็จะเป็น rank ระดับ SR แล้วก็อันที่มี skill นะครับ พวกอันที่มี skill ก็จะมี2เม็ดแบบนี้นะตรงนี้ก็จะมีโหมดย่อยของมันอยู่นะ สามารถเอามาแบบขายทิ้งได้นะครับเพื่อเอาไปทำเป็น point อย่างอันที่เราไม่เอาอย่างเงี้ย ขายทิ้งได้นะครับ อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้เราเข้าไปดูตรงโหมด ตรงนี้อีกรอบนะครับสำหรับการล่าโมดูลนะ ถ้าเกิดเรายังเคลียร์บอสไม่จบนะครับ ข้อมูลที่เราลงเล่นไว้ล่าสุดมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันจะแจ้งผลเรานะว่า quest ไม่สำเร็จหรือว่าอันไหนที่เราไปแจมเขาไว้แล้วอย่างเงี้ยแล้วถ้าสำเร็จนะก็จะมาขึ้นตรงนี้แต่อันเนี้ยเราเข้าไปไม่ทันเขานะครับเนื่องจาก ความคลาดเคลื่อนของเวลาเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟกับเมืองไทยเนี่ยพอเรากดเข้าไปเล่นปุ๊บบางทีมันจบเลยก็มีนะอย่างเนี้ยเห็น 29.1 กว่าเนี่ยกดเข้าไปนี่จบนะครับ <laughs> บางทีนี่แบบแทบไม่ทันได้เล่นด้วยซ้ำนะลองกดให้ดูก็ได้ แต่ถ้าเดี๋ยวเปิดมาเป็นเซิร์ฟ global น่าจะไม่มีปัญหาตรงนี้นะเพราะว่า มันถึงกันหมดหรืออาจจะมีเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันยังไม่เปิด เนี่ยอย่างเงี้ยมันขึ้น quest จบแล้วนะครับคือ เข้าไปไม่ทันนะ นะครับประมาณนั้นเลย มันก็จะมีบางอันที่เราเข้าทันแต่แบบเข้าไปก็ไม่มี damage บ้างศูนย์บ้างอะไรเงี้ยบางทีได้ตีแปะหนึ่ง นะก็เลยเหมือนแบบเสียพลังงานไปเปล่าๆสำหรับผมนะลงเองดีกว่าอะไรแบบนั้นนะครับ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับแล้วเดี๋ยว เวลาเซิร์ฟ global เปิดมาเจอกันจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับอย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ